เดือน 12 เดือน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าวิเศษ ที่นั่นมีพี่น้อง12 คน พี่น้องพวกนั้นคือใครกัน เราจะกลับมาทีหลัง เรื่องราวมันเริ่มจากเด็กสาวแสนสวยคนหนึ่งชื่อเคียร่า พ่อคะ หนูทำให้น้ำเป็นฟองได้ด้วย วิเศษใช่ไหมล่ะ
โอ้เพราะลูกมีเวทมนต์ยังไงล่ะจ๊ะที่รัก
<laughs> พ่อคะ หนูกำลังบิน
<laughs>
<laughs> เคียร่าเป็นลูกสาวคนเดียวของอาโน ตอนเธอยังเด็ก แม่ของเธอป่วยมากแล้วจากเคียร่าให้อยู่กับพ่อ2 คน ตั้งแต่ตอนนั้น อาโนพ่อของเคียร่ากลายเป็นทั้งเพื่อนและทุกอย่างของเคียร่า เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อลูก เขาเป็นศิลปินขายเสียง เขาใช้เสียงของเขาพากย์การแสดงหุ่นเชิด เคียร่ารักพ่อกับงานของเขามาก
ออกไปเลยนะ
<laughs> นั่นพ่อฉันเอง อาโนกับเคียร่ามีความสุขมากในโลกของพวกเขาจนวันหนึ่ง เคียร่าป่วยมาก
ผมเกรงว่าอาการนี้มีคนน้อยมากที่เป็น เรายังไม่มีทางรักษามัน ตอนนี้เราทำได้แค่หวัง
อาโนไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง
ทำไม เรามีแค่ลูกสาวคนเดียว ทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้ เราไม่มีทางมีความสุขแน่ ถ้าลูกเราเป็นอะไรไป
แล้วโลกก็จะสลายใช่ไหม
ฮะ
แม่มดช่วยกล้วยทอดดราม่าจริงๆ คิดว่าคนอื่นจะสนเหรอ ถ้าเจ้าเนี่ยยิ้มไม่ออกขนาดนี้ ก็นอกจากลูกสาวเจ้านะ
เจ้าเป็นใครอ่ะ
โอ้ข้าเป็นนางฟ้าของเนเวอร์แลนด์มั้ง คิดว่าข้าเหมือนอะไรล่ะ
ฮะแม่มด
ไม่ใช่มัมแม่มดนะ แม่มดเฉยๆ ไม่ค่อยฉลาดสินะเนี่ย โอ้ช่างเถอะ เจ้าว่าลูกสาวเจ้าเป็นโรคอะไรนะ
ทีมเคส
งานยากนะนี่ ทิมแค่นั่นมาจากอาการของคนที่รับการเปลี่ยนแปลงของฤดูไม่ได้ และลูกสาวเจ้าก็เลยเป็นตอนนี้ไง เพราะว่ามันเกิดอาการตอนเด็กอายุ6 ขวบ
เจ้ารู้ได้ยังไงว่าลูกข้าอายุเท่าไหร่
ข้าเป็นแม่มด ข้าน่ะรู้ ทุกๆอย่าง
และเจ้าไม่รู้ว่าลูกสาวข้าเป็นทีมเคสเหรอ
ตอนนี้ข้าต้องรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทุกคนเลยหรือยังไง นี่ขอละ ข้าไม่ว่างขนาดนั้น
ไม่ ข้าไม่ได้หมายถึง ช่างเถอะ เจ้าจะช่วยข้าไหม ไม่ เจ้าเป็นแม่มด จะช่วยข้าทำไมล่ะ
แม่มดน่ะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าไม่มีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นข้าจะร้ายตอบทำไมข้าน่ะชอบลูกสาวของเจ้ามากๆเลยด้วยเคียร่าน่ะ มีเด็กไม่กี่คนที่ชอบเวทมนต์นะ นี่คือสูตรของซุปวิเศษ ไปหาส่วนผสมมาแล้วก็เอามาให้กับข้าซุปจะรักษาโรคให้นายหายขาด แต่ว่าข้าน่ะมีเงื่อนไข
ถ้ามันรักษาลูกข้าได้ ข้าจะยอมทำทุกอย่างให้
ส่วนผสมพวกนี้น่ะมันหาได้ในเดือนเฉพาะเท่านั้น ส่วนผสมอย่างหนึ่งอาจจะเกิดเดือนพฤษภาสิงหาบ้างหรือว่าเดือนกันยายนอาโนคิดแล้วเขารู้ว่าเขาอยากจะทำอะไร เขาบอกลาแม่มดแล้วกลับไปหาลูกสาว
แต่พ่อคะ แล้วพ่อจะเอาของพวกนั้นมาได้ยังไง หนูจะต้องป่วยทั้งปีเลยเหรอคะ
ไม่ พ่อจะไปหาพี่น้องทั้ง12
พี่น้อง12 คนเหรอ
ใช่ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องทั้ง12ที่อยู่บนเนินเขา คุณย่าเคยบอกว่าพวกเขาคือเดือนทั้ง12ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพ่อจะขอส่วนผสมพวกนั้นมาทีเดียวเลย
แต่พ่อคะ พวกเขาจะฟังพ่อเหรอคะ หนูไม่อยากจะให้พ่อน่ะต้องบาดเจ็บเลย
พ่อไม่มีทางบาดเจ็บหรอกถ้ามีนางฟ้าอย่างลูกคุณนายพิลส์บิรีจะดูแลเจ้าตอนที่พ่อไม่อยู่พ่อจะรีบกลับมานะโอเค สัญญานะลูกจะไม่เป็นไร
สัญญาเกี่ยวก้อย
อาโนเดินเป็นสัปดาห์ เขามองหาป่าวิเศษทั้งตามเนินตามเขา เขาผ่านทะเลทรายผ่านมหาสมุทรแต่ว่า เขาก็ไม่เคยเห็นวี่แววของเดือนทั้ง12เลย แต่หลังจากนั้นเขาเห็นอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวต้นไม้นั่นมีทั้งฝรั่งกับกีวีเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ โอ้อยากให้เคียร่ามาจังมันวิเศษจริงๆไม่ นี่ไม่ใช่แค่เวทมนต์12พี่น้องอยู่แถวนี้แน่ๆผลไม้ต่างฤดูมันโตด้วยกันที่นี่
และอาโนก็คิดถูก พวกเขาอยู่ตรงนั้น พี่น้องทั้ง12เดือน ทั้ง12เหล่าพี่น้องที่คุมธรรมชาติ พวกเขานั่งด้วยกันหลับตาด้วยกัน อาโนเห็นว่าตรงนั้นมีเก้าอี้ตัวใหญ่หนึ่งตัวและที่เหลือตัวเล็ก
นั่นต้องเป็นเก้าอี้หลักแน่ๆใครที่ได้นั่งมันก็จะได้คุมธรรมชาติตอนนั้น ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนแสดงว่าคนที่นั่งเก้าอี้หลักคือพฤศจิกายน ทางขวาคือธันวาคมทางขวาก็คือมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาและตุลา ใช่พวกเขาอยู่กันครบ
และสิ่งที่ยากก็มาถึง อาโนต้องให้บอกทั้ง12ช่วยแต่จะทำยังไงกันดีล่ะ
โอ้พระเจ้าเสื้อฉันเสื้อฉัน
เดือนธันวาแสนเยือกเย็นที่สุดพูดก่อน
ใครน่ะ ข้าหมดหนทาง มีเด็กเอาเสื้อผ้าของข้าไปตอนที่ข้าอาบน้ำ ข้าอาจจะหนาวตายก็ได้
ตรงนี้ไม่มีบ่อน้ำ เจ้าไปอาบน้ำที่ไหน
ข้า อยากจะมีเวลาคุยมากกว่านี้แต่ ข้าไม่มีเวลาแล้ว ข้าจะต้องตายในเวลาแสนหนาวตรงนี้ ถ้าอยู่ดีๆมันอุ่นขึ้นมาก็คงดี
ทางเดียวที่มันจะอุ่นคือให้พฤษภานั่งเก้าอี้สูง
แต่นี่เดือนพฤศจิกายนมันคือข้าตาของข้า ลาก่อนนะโลกนี้ พฤษภาคมมานั่งเก้าอี้เร็ว
พฤษภาคมทำตามที่ตกลงหิมะเลยเริ่มละลายทันทีที่มันเกิดขึ้นดอกไม้บานได้ในเดือนพฤษภาเท่านั้นก็เริ่มบานขึ้นมา อาโนเจอส่วนผสมแรกของเขาแล้ว
โอ้ ขอบคุณนะพฤษภาคม ข้าให้พี่น้องของเจ้าให้พรเจ้า
เขารู้ตัวทันทีว่าเหล่าพี่น้องไม่ขำกับมุกของเขาเลย เขาจึงรีบเก็บส่วนผสมของเขาขึ้นมาทันที ทันทีที่อาโนจากไปเดือนก็เปลี่ยนที่นั่งกลับมาพฤศจิกายนก็กลับมาเข้าตำแหน่งหิมะก็กลับมา เวลาผ่านไปเหล่าพี่น้องก็ได้ยินเสียงร้องอีก
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ ผู้หญิงกำลังร้องให้ช่วย อ๋อข้าไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาแต่ข้าตาบอดข้าตาบอดตอนที่ขี่ม้านะ เจ้าตกมาอย่างนั้นเหรอ ไม่ข้าแค่ทำสายตาหายแล้วหาไม่เจออีกเลย เราทำงานกันอยู่เจ้าต้องการอะไรนางฟ้าแก่บอกว่าถ้าข้าได้กินเสาวรสในเดือนพฤศจิกายน ข้าก็อาจจะได้เห็นอีก
ข้าอาจจะเป็นแค่เดือนแต่ข้ารู้ว่าสายตามันไม่ได้ทำงานแบบนั้น
ไม่เอาหน้าเมษาไม่ใช่ทุกคนที่จะไร้สาระตลอดเวลาถอยไปพฤศจิกาผู้หญิงคนนี้ต้องการให้ข้าช่วยเสาวรสเป็นของเดือนมกราคม
พฤศจิกายนลุกขึ้นแล้วเข้านั่งเก้าอี้สูง อาโนได้สิ่งที่เขาต้องการขอบคุณเหล่าพี่น้องแล้วรีบจากไป และเมื่อพฤศจิกายนกลับเข้าเก้าอี้
และข้าที่ช่วยจักรวาลนี้ไว้มากกว่าหนึ่งครั้งจะรักษาได้ด้วยลาเวนเดอร์เท่านั้น
ฮ่าจูเลียตสิ่งที่เจ้าต้องการคือสับปะรดและข้าที่เป็นคนธรรมดา จะหาสับปะรดได้ยังไงจากเดือนนี้
มันมาจากไหนกันเนี่ยเรื่องดำเนินต่อไป แต่ละเดือนก็เข้านั่งเก้าอี้สูง แล้วเอาของที่อาโนต้องการมอบให้เขา เขาแทบจะได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว แต่สิ่งสุดท้ายนั่นหายากที่สุด รอยเท้าของกบในหิมะ อาโนรู้ว่าทันทีที่เขาจะให้กรกฎาคมนั่งเก้าอี้ฝนจะตกทันทีและกบก็จะออกมา และเขาจะต้องรีบเพราะว่าหิมะจะละลายหลังจากนั้นเขาเลยปลอมตัวเป็นร่างสุดท้าย
ดูนี่เหล่าผู้พิทักษ์ข้ามาเพื่อคุยกับเพื่อนเก่าของข้ากรกฎาคม
โอ้พระเจ้าช่วยให้ตายเถอะ
แต่ทันทีที่พฤศจิกายนยกมือขึ้นลมก็พัดแรง ทำให้หนวดของอาโนปลิวไป เดี๋ยว เจ้าไม่ใช่เทพเจ้าสายฟ้าหรือ เจ้าคือใคร
เขาดูหน้าเหมือนชายที่หนาวเหน็บเพราะขาดเสื้อผ้า และหญิงตาบอดด้วยเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่นานเหล่าพี่น้องก็อ่านขาดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
กล้าได้ยังไง มากวนการทำงานของเราล้อเลียนเราเจ้าจะต้องโดนลงโทษ
แต่ก่อนที่อาโนจะได้อธิบายธันวาคมแช่แข็งเขา อาโนตอนนี้กลายเป็นแท่งน้ำแข็งไปแล้ว โอ้น่าละอายจริงๆ
<laughs> พ่อคะ <laughs>
เดือนทั้งหลายงงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แม่มดอธิบายให้ทุกคนฟังว่าอาโนพยายามจะช่วยลูกสาวเขา เคียร่าร้องไห้ไม่หยุดให้พ่อของเธอ และธันวาคมแทบจะใจอ่อนข้ารู้ว่าเจ้าจะไม่ช่วยข้าข้าก็เลยพาลูกสาวเข้ามา ลูกสาวเขาเป็นทิมเคส และเจ้าก็รู้ว่ามันรักษาได้ยังไง
ซุปวิเศษสินะ
จริงด้วยเขาเลยมาขอวัตถุดิบตามฤดูกาลในเดือนเดียวกัน โอ้พฤศจิกาทำอะไรหน่อยข้ารู้สึกผิดอะ
แต่ ข้าจะทำยังไงได้ข้าละลายเขาไม่ได้เดี๋ยวพฤษภาคมทำได้พฤษภาคมไปนั่งเร็ว
พฤษภาคมไปนั่งเก้าอี้สูงแล้วน้ำแข็งก็ละลาย
โอ้เคียร่า
กรกฎาคมเอาวัตถุดิบสุดท้ายให้กับแม่มดแม่มดก็เสกซุปด้วยคาถาทันทีเคียร่าดื่มมันแล้วก็หายทันทีเลย
พ่อคะ หนูรู้สึกมีพลังมาก หนูจะเสกน้ำแข็งใส่พี่น้องพวกนี้ที่ทำร้ายพ่อ
พี่น้องยิ้มให้เคียร่าแล้วก้มหัวขอโทษ อาโนขอบคุณเหล่าพี่น้องที่หลังจากนั้นกลับไปนั่งตามตำแหน่ง เคียร่ากลายเป็นเด็กที่สุขภาพดีและนำความวิเศษมาให้กับโลก อาโนกับลูกรักของเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป